สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอมาตอบคำถาม เกี่ยวกับเรื่องสรรพคุณของสาหร่ายแดงไบโอแอสติน และวิธีการทานที่ถูกต้องเพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากที่สุดนะคะ สารแอสต้าแซนธินในสาหร่ายแดงเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดในโลก สามารถใช้บำบัดและดูแลได้ในทุกๆโรคที่เกี่ยวกับความเสื่อมต่างๆ หรือโรคที่เกี่ยวกับเลือดเช่นโรคความดันโรคเบาหวาน โรคหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาต ไขมันในเลือดสูง ปวดเมื่อยต่างๆตามร่างกาย ปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกเป็นต้น และสำหรับวิธีการทานไบโอแอสติน ในคนปกติทานวันละ 1-2 เม็ดต่อวัน สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว ทานวันละ 2-4 เม็ดต่อวัน ก่อนหรือหลังอาหารก็ได้ แต่หากทานหลังอาหารจะช่วยเรื่องการทำละลายและดูดซึมได้ดีกว่าการทานก่อนอาหาร หากทานไบโอแอสตินเพื่อความงามชะลอวัย ดูแลผิวพรรณลดริ้วรอย ให้ทานวันละ 2 เม็ดโดยเม็ดแรกให้กัดให้แตก แล้วอมให้ซึมใต้ลิ้นสัก1 นาทีทานน้ำตาม หลังจากนั้นทานอีกเม็ดกลืนลงท้องตามปกติ การกัดให้แตกอมใต้ลิ้น เพื่อให้ดูดซึมไปเลี้ยงบนใบหน้าได้ง่ายกว่าการทานกลืนลงท้อง การดูดซึมใต้ลิ้นจะดูดซึมไวกว่าการรอดูดซึมผ่านลำไส้ที่เน้นไปเรื่องสุขภาพมากกว่าเรื่องผิวพรรณ และระยะเวลาการเห็นผลลัพธ์ชัดเจนคือ 45-60 วัน สำหรับท่านที่มีคำถามเพิ่มเติมสามารถสอบถามและขอรับคำปรึกษาเรื่องสุขภาพได้นะคะ สนใจสั่งซื้อไบโอแอสติน สาหร่ายแดงของแท้ 100% มีทั้งฉลากไทยและตัวนำเข้าฉลากอเมริกา ราคาพิเศษ ติดต่อตรงที่โทร 0864542651 095 915 5669 ขอบคุณค่ะ